สวัสดีค่ะ อยู่ช่องสาวหล่าพาม่วนค่ะ วันนี้ก็มาอยู่ตรงที่บริเวณหน้าศาลหลักเมืองนะคะ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ สาวหลาค่ะ สวัสดีค่ะ ทางนี้ สวัสดีค่ะอุ้ยสวยจังเลย มีไฟประดับประดาสวยงามมาก ตรงข้ามศาลหลักเมืองก็จะเป็น ทุ่งศรีเมืองนะคะอันนี้ทุ่งศรีเมือง มีผู้คนมาออกกำลังกาย นี่ มีสองฝั่งเลยนะคะ อุโมงค์ เป็นอุโมงค์ดอกไม้ ไฟ แสงประดับด้วยแสงสีเสียง แสงสีตะการตา สวยงามมาก ท่านใดผ่านมาก็แวะเวียนมาเช็คอินมาถ่ายรูปได้นะคะ สวยงาม สวยไหม นี่ค่ะ อันนี้ก็ กราบสักการะศาลหลักเมือง ไหว้ศาลหลักเมืองหรือยังคะไหว้สวยๆค่ะทางโน้นค่ะ ครับสวยๆ นะคะ ขณะนี้ก็เป็นเวลาใกล้จะ หกโมงนะคะ สิบแปดนาฬิกานะคะ ใกล้จะเคารพธงชาตินะคะ อ่า ก็จะมี ประชาชนทั่วไปนะคะ มาออกกำลังกายกัน มีกิจกรรมการละเล่น มากมายค่ะ ค่ะ และมาออกกำลังกายกันได้นะคะ สุขภาพดีไม่มีขายค่ะ ก็ หลังจากออกกำลังกายเสร็จก็แวะมา ถ่ายรูป อันนี้สาวหล่าก็มาออกกำลังกายเหมือนกัน แต่ว่าออกกำลังกายเสร็จก็กินอันนี้ไปเท่าไหร่ <laughs> น้ำมะพร้าวทั้งเนื้อทั้งน้ำเลยเนี่ย หนูไปล้างมือก่อน เมื่อกี้หนูไปจับของเล่นมา
ไม่หนูจัดดูน้ำ
นี่ค่ะศาลหลักเมืองก็จะมีประชาชนทั่วไปมากราบสักการะนะคะเรื่อยๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับพี่กัน อ่ะก่อนจบช่องก่อน ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมนะคะ ชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องสาวหลาด้วยนะคะ กด subscribe ด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ